แม้จะต้องเผชิญกับสภาวะโควิด -19 แต่ในปี 2564 ที่ผ่านมา TCL ยังคงเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่อง จนเรียกได้ว่าเป็นการประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วของ 4 ทศวรรษ อีกทั้งยังเปิดตัว Google TV ที่ควบคู่เทคโนโลยีสมัยใหม่อีกมากมาย ทำให้พันธมิตรทางธุรกิจต่างก็มั่นใจในบริษัท TCL
ก็สำหรับ TCL เนี่ยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับความเร็วอะค่ะในการเข้า service หลังการขาย ตรงนี้ TCL ก็คือแข็งมาก แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้ dealer ประทับใจก็คือเรื่องเกี่ยวกับการที่กล้ารับประกัน 10 ปีค่ะ คือ TCL เนี่ยเป็น global brand นะคะ ถ้าเราไปที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็แบบเป็นแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายเลยนะคะสำหรับในประเทศไทยเนี่ยสาเหตุที่เราตัดสินใจเป็น dealer ตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว เพราะว่าเรารู้จัก TCL มาก่อนหน้านั้นอีกนะคะ จากการที่เราชอบไปเดินงานแฟร์ตามต่างประเทศ ดังนั้นเนี่ยถ้าสำหรับแบรนด์ TCL ในมุมมองของเราก็คือเป็นแบรนด์ที่ เป็นของถูกแล้วเป็นของดีด้วย แล้วก็อัตราการเคลมเนี่ยต่ำนอกเหนือจากนั้นคือการเคลมเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วเลยนะคะ พูดง่ายๆเลยว่าถ้าเป็นพูดถึงการเชื่อมั่นในแบรนด์เนี่ย TCL เนี่ยตอบโจทย์สำหรับยุคข้าวยากหมากแพงนะ เป็นแบรนด์ที่ถูกและดี ตอบโจทย์ผู้บริโภคนะคะ อัตราการเคลมต่ำ แล้วก็แน่นอนว่าเคลมไวได้ค่ะ
อยากฝากอะไรถึงผู้บริโภคบ้างไหมคะในครึ่งปีหลังนี้อะ
ก็สำหรับ สิ้นปีหลังนี้นะคะ ก็ตอนนี้เราเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครกำลังมองหาแอร์ทนถูกดีเนี่ย ก็แนะนำเลย TCL นะคะ เพราะว่าแม้กระทั่งบ้านของดาวเองก็ใช้ TCL ค่ะ
แม้จะต้องเผชิญกับสภาวะโควิด -19 แต่ในปี 2564 ที่ผ่านมา TCL ยังคงเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่อง จนเรียกได้ว่าเป็นการประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วของ 4 ทศวรรษ อีกทั้งยังเปิดตัว Google TV ที่ควบคู่เทคโนโลยีสมัยใหม่อีกมากมาย ทำให้พันธมิตรทางธุรกิจต่างก็มั่นใจในบริษัท TCL